สวัสดีครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาครับ วันนี้มาพบกันวันอาทิตย์ ที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันสิบเจ็ดนะครับมาสำหรับผลลาวพัฒนาวันที่ห้า กรกฎาคมสองพันสิบเจ็ดนะครับผลรางวัลออกไปที่ ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้าหกนะครับ ของเราก็เข้า เฉพาะเลขเด่นครับเลขเด่นยังเดินดีอยู่นะครับนะ จับคู่ก็ เหมือนเดิมครับนะ เฉียวไปครับนะ สี่หก ออกห้าหก สี่ศูนย์ออกห้าศูนย์นะครับ เป็นรางวัลใกล้เคียงอีกแล้วครับนะ สำหรับตัวนี้นะครับ จับกลุ่ม เราไปกังวลกับจริงๆศูนย์กับหกเนี่ยเราชอบอยู่แล้วนะครับนะเราไปกังวลกับ สาม สี่นะครับนะ สาม สี่ เก้าเนี่ยครับมันก็เลยทำให้การวิเคราะห์สูตร ไม่เข้านะครับนะก็สูตรเดิมตัวนี้นะครับ ได้ไปแค่ใกล้เคียงนะครับผม ก็ ผิดพลาดไปครับกับขอโทษขออภัยนะครับ เอฟ ซี ครับ เลขดับนะครับ เตือนว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยครับ สองงวดแล้วนะครับนะดับอยู่ดีมากนะครับนะเลขเด่นก็เข้าดีนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับคือเลขดับกับแต้มดับเนี่ยมันเข้าดีแต่เราก็ จะไม่ถูกรางวัลนะครับเนื่องจากว่า มันมันไม่ใช่เลขที่เราต้องซื้อนะครับนะ สำหรับแต้มนะครับ ไปที่แต้มห้ากับแต้ม หนึ่งนะครับ เราก็ไม่มีนะครับแต้มห้าแต้มหนึ่งนะครับ ดับก็ดับอยู่นะครับไม่มีเจ็ดไม่มีแปดนะครับ งวดนี้นะครับวันที่แปดกรกฎาคมนะครับ ดับห้าแปดหนึ่งเจ็ดนะครับ เลขดับ ดับเจ็ดกับดับหกนะครับจะดับอยู่ไหมนะครับนะเนื่องจากว่า สูตรหกเนี่ยชนกันเยอะมากนะครับ เลขเด่นก็ยังศูนย์กับเจ็ดนะครับ วันนี้จะเดินดีไหมนะครับมาดูกันครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ เอาลงให้ใหม่นะครับนะเอาลงให้ใหม่เอาลงมาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมานะครับเราเป็นกังวลที่แปดกับเก้านะครับกับสาม สี่นะครับนะทำให้เรา วิเคราะห์ผิดไปนะครับเนี่ยนะครับ สาม สี่มันไม่ถึงห้านะครับนะ มันก็เลยจับไม่ได้ไอ้ศูนย์นี่มันเด่นอยู่แล้วครับนะศูนย์มันเด่นตัวนี้อยู่แล้วครับ อย่างที่อันบอกศูนย์สามตัวยังไงก็ต้องมาหนึ่งตัวนะครับก็บังคับศูนย์อยู่แล้วครับ และก็ วิเคราะห์ด้วยว่าศูนย์น่าจะมาล่างนะครับ มันก็มาล่างนะครับเพียงแต่ว่าสูตรเราไปไม่ถึงครับ ไปแค่นี้นะครับสำหรับ วันที่แปดกรกฎาคมนะครับ อ่าห้าหก ห้าหกอ่ารอบนี้นะครับ เลขชนกันนะครับ ก็ทำให้ตัวเลือกนี้น้อยลงนะครับนะเนี่ยสูตรนี้ครับหกเจ็ดเจ็ดแปดนะครับก็มาเจ็ดนะครับ อ่าลองไล่ดูศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับก็มาหนึ่งนะครับ ถ้าสูตรชนแล้ว อ่าค่อนข้างจะเดินดีนะครับนะ รอบนี้ก็คือ ตัดตัวกังวลไปหน่อยนะครับห้ากับหกมันชนกันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเดินดีนะครับยังไม่พลาดนะครับ เข้าดีนะครับ สำหรับสูตรที่จับคู่ใหม่เนี่ยนะครับ ไม่ได้จับคู่ใหม่เอาลงให้เทียบเฉยๆครับว่ามันเดินดีไหมนะครับก็เดินมีเดินสลับนะครับนะ เนี่ยบางครั้งก็เข้าบางครั้งก็ไม่เข้านะครับแต่คือสูตรนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกันครับ เดินดีไม่ผิดนะครับ เรามาดูตัวนี้นะครับเนี่ย เจ็ดห้าศูนย์เนี่ยจะเดินต่อไหมนะครับวันนี้นะครับ ซึ่งสูตรของเราก็มีศูนย์นะครับ มีศูนย์มีห้ามีเจ็ดนะครับ ศูนย์ชนศูนย์เนี่ยก็น่าสนใจนะครับว่าจะมาไหมนะครับ เนี่ยชนชนแล้วมานะครับสองสี่ ก็มานะครับสูตรนี้ มาดูสูตรนี้ครับสูตรเดิม สูตรดั้งเดิมเราเลยนะครับสูตรนี้ แอดไม่ได้นำมาเทียบให้ดูนะครับ เนื่องจากว่ามันมี อยู่สี่สูตรนะครับนะแอดก็เลยกังวลว่าจะจับสูตรไหนชนสูตรไหนนะครับมันก็ไม่ได้ชัดเจนมากนะครับแต่หลังจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสูตรยังไม่ผิดเลยนะครับทั้งสี่ช่องนะครับ รอบนี้หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้าชนหนึ่ง สอง สามนะครับ ผลรางวัลออกมาที่เก้า ศูนย์กับสาม หกนะครับ ถ้าเอาสูตรนี้มาชนตัวนี้นะครับมันก็จะได้สาม หกนะครับ แต่แอดลองพิจารณาแล้วนะครับ สูตร สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สี่เนี่ยชนกันค่อนข้างเข้าดีนะครับนะ หก เจ็ด แปดมาชนกันหนึ่ง สอง สามเข้าที่สาม หกเป็นเลขบนนะครับนะ หกสามเข้าบนเจ็ด แปด เก้ามาชนกับสอง สาม สี่นะครับมาที่เจ็ด สองก็บนนะครับ สี่ ห้า หก มาชนกับหก เจ็ด แปด มาที่ห้า หกนะครับ ห้า หกก็มาบนนะครับ รอบนี้นะครับแปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์มาชนกับหก เจ็ด แปด วันที่แปดเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ หก เจ็ด แปดมาชนหก เจ็ด แปดนะครับอย่างน้อยแอดว่าสูตรมันต้องมาสูตรหนึ่งนะครับไม่น่าจะผิดพร้อมกันนะครับ หก เจ็ด แปด ชนหก เจ็ด แปดแล้วก็มาจับชนกันตัวนี้เลยนะครับ สูตรนี้เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์มันก็ชนที่แปด ชนที่เก้ากับศูนย์นะครับนะ แต่ถ้าสูตรที่ชนเยอะสุดคือแปด แปด แปดนะครับ นะแปด แปด แปดแอดว่าแปดน่าจะมา เมื่อรอบที่ผ่านมาแอดบอกว่าหกนะครับหกชนเยอะนะครับหก หก หก หกก็มาจริงนะครับนะ รอบนี้ ก็ชนกันนะครับ อย่างละสองตัวเองครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อ่ามันเข้าตัวนี้นะครับนะ หก หก อ่าหก เจ็ด แปดนะครับมันก็มีก็มีมานะครับมีเก้า ก็ไม่เสียเวลาก็นี่แหละสูตรสูตรนี้นะครับชนกันครับ น่าจะได้ลุ้นครับรอบนี้ รอบนี้จะใช้สูตรนี้นะครับในการเดินจับคู่นะครับ ก็มาจับคู่เลยนะครับได้ตามนี้นะครับ แปด เก้า ศูนย์ชนหก เจ็ด แปดนะครับ ก็จะได้เป็นแปด หก แปด เจ็ด แปด แปด เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดอ่าที่แอป ที่ให้เนี่ยครับคิดว่า มันไม่น่าจะมาแค่นั้นเองครับเป็นเลขแต้มหกนะครับ ก็เผื่ออาจจะลดต้นทุนนะครับบนนะครับนี่ แอปมาที่เน้นบนนะครับเพราะว่าสูตรมันเข้าวนมาหลายรอบนะครับก็ ลอง ลุ้นดูครับนะว่าจะมาตามที่เราวิเคราะห์ไหมนะครับ แต่มันก็ไม่ติดอ๋อมันก็มีติดนะครับติดที่ตัวไหนครับ นี่ครับ ห้ากับหกนะครับนะ ก็มีเลขหกโผล่มาอยู่นะครับนะในสูตรนั้นนะครับแต่ว่า มันก็อ๋อมีศูนย์นะครับ ถ้าถ้าเอาเจ็ดห้าศูนย์มามาตัดมันก็จะมีศูนย์อยู่นะครับนะ นี่ครับไปที่ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับ นะมีเจ็ดด้วยนะครับนะมีเจ็ด มีเจ็ดมีศูนย์นะครับแต่เขาไม่มีห้านะครับ ไม่มีห้าแต่สูตรนี้ อ่ามันก็มีหกติดมานะครับนะ ก็จะได้กลุ่มนี้นะครับประมาณนี้นะครับ มีอีกสูตรหนึ่งนะครับนำเสนอนะครับนี่เป็นแนวทางเลือกนะครับเนื่องจากว่า จับไม่เข้ามาสามสี่สี่รอบแล้วนะครับ อันที่ผ่านมาไม่เข้าเลยนะครับจะเข้าเฉพาะตัวเด่นนะครับ รอบนี้ก็เลยมานำเสนอ สูตรเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ จะเป็นปักหลักนะครับนะ เห็นว่า หน่วยจะเข้าดีนะครับนะ หน่วย ห้าเก้านะครับส่วนนี้ก็มาที่เก้าหนึ่งเข้าเป็นหน่วยบนล่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสี่สองนะครับนะเข้าที่สองนะครับ นี่เข้าที่หกเข้าที่เก้านะครับเข้าสองตัวเลยนะครับนี่เข้าที่สี่หนึ่งสี่นะครับ อันนี้เข้าที่ สามหกนะครับก็เข้าที่หกนะครับ อันนี้เข้าที่เจ็ดสองนะครับสอง นี่เข้าที่หกห้าหกนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เลย อ่ามาไล่ดูสูตรนะครับถ้าสูตรมันชนกันเนี่ยค่อนข้างจะเดิน เนี่ยอย่าง ถ้าวันนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งชนหนึ่ง หนึ่งนะครับนะ ก็จับคู่ฝั่งนี้เลยก็เป็นหนึ่ง สี่นะครับ เข้าไปที่หนึ่ง สี่ รอบนี้เก้า อ่าเก้าชนเก้ารอบนี้ มาชนสูตรนี้ไม่เข้านะครับแต่สูตรนี้นะครับ ให้ดูสูตรนี้นะครับ จับค่อนข้างดีนะครับนะ สาม สามหกนะครับรอบนี้ก็เจ็ดสองนะครับรอบนี้สามสี่ที่มันผิดนะครับนะรอบนี้ผิด แต่ถ้าเอามาชนนะครับถ้าถ้าเอาสูตร มาชนตัวนี้มันก็ยังเข้าที่ห้าหกอยู่นะครับนะ รอบนี้ ต้องวัดใจเลยนะครับนะแอดว่า จับห้าหกเนี่ยนะครับเนื่องจากสูตรมันชนกันนะครับ ชนชนมานะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งมานะครับ ดูรอบไหนที่มันชนกันนะครับ เก้ายังไม่มีชนนะครับนะ กับรอบ รอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เจ็ดชนเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับเจ็ดชนเจ็ดก็เจ็ดมานะครับ อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ แต่รอบนี้มันค่อนข้างกระจายนะครับแต่มีชนกันอยู่สองสูตรนี้นะครับ ถ้าสูตรนี้นะครับ หนึ่ง ชนหนึ่งนะครับ หนึ่งชนหนึ่งก็หนึ่งมานะครับนะ หก ห้าหกสามหก ห้าหกนะครับชนหก ก็จะเด่นที่หกมากนะครับนะ แล้วก็จับคู่ เอาชุดนี้เป็นหลักนะครับเนื่องจากมันชนอยู่สองสูตรนะครับนะ ก็จับชนเลยนะครับนะก็จะได้เป็นปักหลักนะครับไม่ต้องกลับนะครับ ก็ถือว่าวัดใจแล้วก็ได้ ถ้าท่านจะเสี่ยงโชคก็น่าจะเสี่ยง ไม่ลงทุนเยอะนะครับนะ ห้าหกมาจับคู่กับหนึ่ง สาม สี่ เจ็ดนะครับก็จะเป็นห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะครับหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ดนะครับ เลขมันชนกันที่หกแอดก็เลยเน้นที่หกนะครับ ชอบไปที่หกสามกับหกสี่นะครับนะสองตัวนี้ห้าสาม ห้าสี่นี่เป็นตัวรองนะครับ ก็เลย นำเสนอเป็นแนวเลือกนะครับทางเลือกนะครับผม รอบนี้ก็ขอตัดตัวนี้เลยนะครับ วิ่งที่แปดนะครับ แปดชนกันเยอะนะครับวิ่งที่แปด ถ้า สองกลุ่มนี้นะครับ ก็ชอบที่แปดหกนี่นะครับนะแปดหก กับตัวนี้ก็ชอบที่หกสี่นะครับเนื่องจากว่ามันชน หลักหน่วยเนี่ยนะครับนะ มันชนกันที่ ที่ตรงนี้นะครับนะ แต่ถ้า ถ้าเราจะเอาสูตรนี้มาดูนะครับ นี่นะครับ มันมีเจ็ดนะครับนะ หวยมีเจ็ดอยู่นะครับซึ่ง ลาวพัฒนาเนี่ยอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับนะก็ เอาที่ท่านชอบแล้วกันนะครับนะ ชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นนะครับแล้วก็เป็น ผู้นำเสนอแนวทางนะครับนะ เป็นวิเคราะห์แนวทางให้ดูให้ฟังนะครับ ถ้าเราโชคดีนะครับก็ก็ต้องเป็นของเรานะครับนะ อันนี้ก็เลยชอบที่ตรงนี้นะครับมาวันนี้ใช้เวลานานหน่อยครับ หกสี่หกแปดนะครับ ถ้าสามตัวนะครับหกแปดสี่ศูนย์แปดหกนะครับเนื่องจากว่า สูตรนี้เดินดีมากนะครับนะศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์เนี่ยครับนะตรงกลางนี่ครับ เดินค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยเอาศูนย์มาติดไว้หน่อยนะครับหรือ เป็นแนวทางเลือกนะครับ จับเป็น กลุ่มสามตัวโต๊ดนะครับนะ เราวางที่หกกับแปดเด่นนะครับแล้วก็ เติมหาตัวเติมใส่ในตรงนี้นะครับในตัว question mark นี่นะครับนะ ว่าจะได้อะไรนะครับก็ไล่ไปในศูนย์นะครับศูนย์ถึงเก้านะครับ หกแปดศูนย์ หกถึงหกแปดเก้านะครับนะ มันก็จะได้อยู่ทั้งหมดสิบ สิบกลุ่มนะครับ สิบกลุ่มตัวโต๊ดนะครับ แต่ก็เป็นการลงทุนที่น้อยมากนะครับถ้าแอดเปรียบเทียบเป็นการวิเคราะห์ให้ฟังนะครับไม่ได้สนับสนุนให้ ท่าน เล่นการพนันต่างๆใดนะครับเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับนะ หกแปดศูนย์ หกแปดหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าจับ กลุ่มมันก็จะได้เป็นทั้งหมด หกสิบตัวนะครับนะ ถ้าจับกลุ่มเป็น สามกลับนะครับสิบกลุ่มก็ไปกลับหก หกชุดนะครับก็หกสิบตัว ถ้าลงทุนตัวละบาทนะครับหกสิบบาทนะครับ หกสิบบาท ถ้าโชคดีนะครับก็จะได้ แปดเก้าร้อยนะครับนะเป็นกำไรนะครับก็ถือว่า ส่วนนี้น่าลงทุนนะครับถ้าเราวิเคราะห์ตัวนี้ถูกนะครับหกกับแปดแต่ซึ่ง ซึ่งแอดดูแล้วมันเด่นนะครับค่อนข้างเด่นนะครับ ก็ ให้ดูชุดเต็มไว้เป็นหลักนะครับ ชุดนี้ครับชุด ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะครับ ชุดนี้ก็น่าสนใจนะครับปักหลักนะครับ ไม่ต้องกลับก็ลงทุนน้อยนะครับชุดนี้ อ่าแล้วก็ชุดนี้นะครับเป็นชุดเน้นบนเรานะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เสียเวลารับชมรับฟังนะครับขอให้ท่านทุกท่านโชคดี ถูกหวยรวยทรัพย์นะครับมีความสุข ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ